สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ยายนากับน้าสาว มากินตำบักฮุง ข้อหมูย่าง แล้วก็ผัก แล้วก็ เส้นขนมจีนที่เหลือมื้อเช้า
เหลือหน่อยนึง
อืม บาดนี้มีหมู่มานั่งกินนำแล้วเด้ บ่แม่นแต่ยายนาหน้าดำผู้เดียวบัดนี้
เอา
<laughs> มาลุยเลยจ้ะ อันนี้ข้อหมูย่างเฮ็ดเองย่างเอง
แซ่บเลยล่ะ
อืม
ซิม
ฝีมือเป็นไงฝีมือมักมือแซ่บ
จ้ะ
อืม ผักคือเก่าจ้ะ
เผ็ดบ่
ผู้เดียว
อืม
ตำพริกแห้ง อืม เป็นกระปุ่น บ่ได้เอามาใส่เนาะอืม วางกันเลย ไม่ได้นำปลาแดกมาใส่ กินมือเหมือนเดิม
ไม่ใช่หน้าต่ำบักหุ่งแซ่บ ทอดหมูก็แซ่บ อืม
ข้าวปุ้นก็แซ่บมาสาว เวลาเรามานั่งกินจั่งซี้จักสิเว้าหยังเดะ คิดบ่ออก
เพิ่นกินผักเป็นตาแซ่บไม่ใช่นะ ก็เลยกินน้ำเพิ่น ก็ตื่นเต้นนิดนึงเนาะค่ะเนาะ บ่เคยได้เข้ากล้อง
บ่เคยกินกะลวดกะลาดบ่ <laughs>
บ่เคยกินกระลวดกระลาด ที่จริงแล้วอยู่บ้านบ่ได้ใส่มือเด้อ แม่ยายนาพา แม่ยายนาพาเป็นยังวะ
แต่มือตอนจังไงอืม
อืม
อืม
อืม อืม
กรอบบ่
กรอบ
กะหล่ำม่วงกรอบ อืม ตกใจตำหัวหมดอ่ะ
อืม
ตำหัวมักหลายเอาผักปิดหมด ลุยเด้อสาวใส่มือเลย
คำใหญ่ๆ อืม
อืม น้ำผลไม้เข้าไปใส่วะ
น้ำอิหยังน้ำองุ่น
อืม
องุ่นหมัก อืม
คันสมมติว่า ตำเข้มไปก็เนี่ย ก็สิตายกินไม่ได้
แซ่บค่ะกำลังพอดีเลยเนี่ยไม่ใช่น้าตำ
อืม
อืม
ตรงนั้น มากินน้ำดูดูด้วย
จ้ะ ของฟรียายสาวกินได้หมดละ ว่าแต่ไม่ได้เสียเงิน
อืม
อืม ข่อยจะกินเจ้าไว้คนเดียวได้บ่นี่
เออ
ข่อยจะไปหาน้ำองุ่น
เอาน้ำไปแดกมันนะ เอาเรื่องได้ไปสั่นนะ
ไป
อืม
น้องเขาก็บ่เคยเห็นคือกัน
มันเนี่ย
ใส่เงียมปลาร้า
มันนี่ไม่มูมากินน้ำค่ะ
น้อยดีแซ่บ
เสียเขาเลยว่ามันนัว
โฆษณาให้เพิ่นได้จักหน่อย
หาเพิ่นมาจ้างโฆษณาก็สิดีอยู่ แซ่บเพราะว่าเจ้าของกินยี่ห้อนี้แซ่บนัว นัวนัวก็สู้ยี่ห้อ
แซ่บอยู่ประมาณ
นัวก็ทุกยี่ห้อเลย
แซ่บแซ่บ
ที่กินมาเด้อเนี่ย
สิกินแล้วไว้ผู้เดียวแล้วบัดนี้
สิไปใจระบาดเนี่ย อืม น้องสาว
หืม
เฮ็ดหยัง
กินน้ำ ไปเก็บ
เอาใส่แก้วมาน้ำนะ
จ้ะ
ตำหงกัน ขุดขึ้นมากัน มันอยู่ใต้
ก็เอาเลยเจ้า
โคตรบางใหญ่เองเด้ มาเด้อกินซอยกันเด้อบ่ายเนี่ย
เอาแก้วเจ้าไหม แก้วน้ำแก้วน้ำ
แก้วห้องบ่เนี่ย
เมียนจ้ะ
อืม เผ็ด กินแล้วเราจะไปส้มวิวข้างนอกอยู่จ้ะบ่ได้ออกไปไสเลยมื้อนี้ อืม
บ่ไหวแล้ว <laughs> มัน มันแซ่บหลายแต่มันเผ็ด เดี๋ยวสิเก็บตกนำหลัง
อืม เหงื่อไหลไข้หน่อยจุเดียว เบิ่งเลยพี่น้อง อือ มันนี่ก็ทายเบิ่งพ่อหอมปากหอมคอเนาะจ้ะเนาะ สำนีกันเนาะจ้ะ
สวัสดีค่ะ